สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็เอาผ้ามาปั่นแห้งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ใน Ballarat เนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องย้ายเมืองอีกหรือเปล่านะ ก็เลยไม่ได้ซื้อเครื่อง dryer นะครับ แต่ว่าการมาใช้บริการตู้พวกนี้ก็ถือว่าถูกนะครับ ก็ครั้งหนึ่งก็ 3-4 เหรียญออสเตรเลียนะครับ ก็ถือว่าสะดวก เพราะว่าถ้าเกิดผมซื้อเนี่ยผมก็จะต้อง ตอนย้ายเมืองเนี่ยมันจะลำบากขนแล้วก็ต้องขายทิ้งด้วยนะครับ มันจะมีหลายอย่างให้เราต้องจัดการ ก็คือผมเลือกที่มาใช้แบบนี้มากกว่านะครับ คนฝึกพายเรือกันครับทุกคน ก็ช่วงนี้อากาศเริ่มอุ่นแล้วนะ แต่ก็ยังหนาวอยู่แต่ว่าถือว่าสบายๆนะ ก็ผมมานั่งกิน coffee ตอนเช้ากับ ครัวซองนะ ก็ปกติผมชอบมากินริม lake ก็จอดรถกินนะถ้าอากาศมันหนาว แต่ถ้าอากาศดีอย่างนี้ก็ออกมานั่งกินข้างนอกเลย ก็สูดอากาศสดชื่นนะ คนที่นี่เขาก็จะเอาหมาเอาอะไรเอาสัตว์เลี้ยงมาพามันมาเดินนะ ก็ในวันอากาศดีๆ ก็เดี๋ยวผมขอไปกินครัวซองก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่าผมเนี่ยหายไปไหนมานะครับทุกคน โอ้ย หนาวอยู่นิดนึง ก็ที่ผมหายไปนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเวลาผมทำวิดีโอออกมาเยอะอะแล้วมันกินเวลาชีวิตผมไปเยอะนิดนึง ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยงั้นเราชะลอวิดีโอลงนิดนึงเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีการพัฒนาตัวเองหรือว่าได้ให้เวลากับตัวเองบ้างนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมทำวิดีโอเนี่ยผมก็พยายามจะให้คุณค่ากับวิดีโอ กับคนดูเยอะๆนะครับ ผมก็ใช้เวลาในการหาข้อมูลอะไรเยอะนิดนึง แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าผมก็ไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยผมน่าจะลดความถี่ลงแล้วก็ ให้ตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ผมก็เลยหายไปแล้วก็ที่ผมไปทำหายไปเนี่ยผมก็ไปอ่านหนังสือนะครับ เพราะตอนเนี้ยผมกำลัง มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง บ้านในออสเตรเลียนะ เพื่อผมจะได้ ผมก็ plan ที่จะซื้อบ้านในอีก2ปีข้างหน้านะครับ ผมก็เลยอยากมีความรู้เกี่ยวกับบ้าน เพื่อที่แบบว่าตอนที่เรามีเงินพร้อมเนี่ย เราก็จะต้องไปปรึกษา mortgage broker อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เราจะได้ดูออกว่า คนนี้เขาอยากจะมาช่วยเราจริงๆนะครับ หรือว่าคนนี้จะเข้ามาเพื่อแค่หลอกเราอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะได้ดูออกว่าจะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอกนั่นเองนะครับทุกคน ผมก็ได้ข้อมูล ผมก็อ่านหนังสือมาเล่มนึงเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าผมได้ข้อมูลดีมาก แล้วก็ รู้และเข้าใจอะไรเยอะขึ้นนะ นอกจากอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับการซื้อบ้านในออสเตรเลียแล้วเนี่ย ผมก็ยัง ตอนนี้ผมก็ต้องเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษที่ผมจะสอบเนี่ยก็คือ PTE นะ ก็ผมต้องการแค่ 50 คะแนนในทุกๆ part นะครับ เพราะว่าในการยื่นพิมพ์ในการที่พิมพ์เขาจะยื่น skill ของ nurse เนี่ยตอนที่เขาเรียนจบเนี่ย ถ้าเกิดผมสามารถมีระดับภาษาในระดับ competent เนี่ย ก็สามารถให้ช่วยคะแนนได้ 5 คะแนนด้วย ผมก็เลยตอนนี้ก็เลยไปฝึกภาษาอังกฤษอยู่ ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ทุกเย็นผมก็พยายามฝึกภาษานะ แล้วก็ นอกจากภาษาอย่างที่2แล้ว อย่างที่3เนี่ยก็คือ ผมก็ พยายามที่จะดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสุขภาพผมมาแย่ลงนะครับ คือผมเป็นคนที่ active ตลอดนะ สมัยตอนที่ผมอยู่ซิดนีย์เนี่ย ผมอยู่บ้านไม่ติด ก็คือผมเลิกงานปุ๊บ ผมจับ surfboard แล้วไปทะเล แต่พออยู่ที่เนี่ย อากาศมันหนาวแล้วลมแรงฝนตกทุกวันอ่ะ ผมแทบทำกิจกรรมอะไรพวกนั้นไม่ได้เลยครับทุกคนตั้งแต่มาอยู่ในBallarat เนี่ย ก็ตอนนี้อากาศดีขึ้นก็ออกมาข้างนอกได้เยอะขึ้นนะ แต่มันก็ยังหนาวอยู่ดี นั่นแหละ พอตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ประมาณ ครึ่งปีแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า ผมเริ่มมีพุงนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อยง่ายนะ ปกตินะครับ ผมเลิกงานมาเนี่ย ผมไม่รู้สึกว่าเหนื่อยนะ ผมก็ยังออกไปออกกำลังกาย หยิบ surfboard ออกไปออกกำลังกาย แต่พอผมมาอยู่นี่นะ ผมติดอยู่กับบ้านอะอยู่กับห้องนอนอะเพราะว่ามันอุ่น แล้วก็ไม่อยากออกไปทำอะไรเลย มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ผมไม่ชอบมากๆเลย แต่แบบทำอะไรก็ไม่ได้อะผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย นั่นแหละ <laughs> เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ก็นั่นแหละครับทุกคนเหตุผลที่ผมหายไปประมาณ3 week นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเดินน้ำตกแถวแถว Ballarat นะครับ ก็ห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ 30 นาที ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ผมไปซื้อเสื้อกันหนาวมาตัวหนึ่ง ผมไม่ได้ซื้อเสื้อกันหนาวมานานนะครับ ก็ใส่ตัวเดียวทั้งฤดูเลย ก็พยายามประหยัดนะครับทุกคน ก็ ถ้าเกิดใครๆติดตามผมนะ ก็จะรู้ว่าผมเนี่ยใส่เสื้อ เดิมๆเกือบทุกวันนะ ผมเนี่ยจะซื้อเสื้อ สีดำกับสีชาโคเนี่ย แบบเนี้ย ใส่ตลอดเลยนะ เพื่อว่าจะได้ไม่ต้อง คิดมากกับการแต่งตัวนะครับ ก็ผมไม่ได้ใส่เสื้อซ้ำนะครับ แต่ผมซื้อแต่เสื้อแบบนี้นะครับทุกคน ก็นั่นแหละครับ แบบพยายามเป็น minimalist นะ ก็วันนี้ก็ไปซื้อเสื้อกันหนาวมาใหม่ของ อะไรอะ กาดมันดุนะครับ ก็สีเป็น jumper ธรรมดาเลย ดีมากเลย อันนี้เป็นเสื้อรักโลกด้วยนะครับ เขาบอกว่า มันย่อยสลายในธรรมชาติได้ภายในเวลา 2 ปีนะ ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กล้องก่อน เตรียมโดรนพร้อมแล้วครับทุกคน ก็พกน้ำไป2ขวด ก็ เมม เรียบร้อย แล้วก็แบตโกโปร พร้อมเดินทาง เป็นไงทุกคน ผมชอบเสื้อมากเลย อุ่น แต่เหมือนจะเล็กไปนิดหนึ่งว่ะ <laughs> ก็วันนี้รถ ดูดิ รถบ้านมาจอดกันเต็มเลย อันนี้คือรถที่ผมอยากได้ Land Cruiser นะครับ เป็นตัว 80 Series นะ ตัว 80 เท่มากเลย ล้อใหญ่ๆ ผมอยากได้นะ แต่ซื้อรถเก่ามาแล้วมาต้องมาแต่งให้มัน สวยตามที่เราต้องการอีกนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องซ่อมอะไรบ้าง ก็ ไว้มีตังค์ก่อนค่อยไป ซื้อนะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปทางน้ำตกนะครับ ผมก็มาครั้งนี้ เคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่มากับพิมพ์แล้วก็เดินไปได้ไม่ไกลนะ วันนี้มาคนเดียวมันจะเร็วกว่า ผมก็จะพยายามไปให้ไกลที่สุดเลยนะ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะเนี่ย MOORABOOL Falls Trails ตรงนี้ก็คือทางเข้า หลังรถ2คันนี้ อากาศก็ถือว่าดีแต่ลมแรงนะครับวันนี้ แถวๆนี้ไม่รู้เป็นไรลมแรงถ้าเกิดทุกคนไม่รู้ว่าเห็นว่าในกล้อง ตรงมุมนู้นเลยอ่ะจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะกังหันปั่นไฟฟ้านะ แถว Ballarat เนี่ยจะมีกังหันแบบนี้เยอะมากเพราะว่าลมแรง เพื่อปั่นไฟ ก็นี่ไงทางเข้าเจอแล้วครับทุกคน เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศแถวน้ำตกนะ วันแรกที่ผมมากับพิมพ์อ่ะ คือไม่มีคนเลยมันเป็นวันธรรมดาแต่วันนี้เป็นวันเสาร์นะก็มีคนมาจอดรถกันเต็มเลย นี่ก็คือ track เราอยู่ตรงนี้ เราต้องเดินอ้อม มาตรงนี้ อ๋อ ใจละ น้ำตกตรงนี้ที่เราจะถึงก่อนเนี่ยคือ LAL LAL Falls แต่ที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ย มันคือ MOORABOOL Falls นะครับทุกคนก็จะต้องเดินไปไกลหน่อย เดี๋ยวไปดู ว่าจะมีอะไรบ้าง ไป เดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน ไป อันนี้ก็คือ มูลาอะไรสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้นั่นแหละเอ้ยไม่ใช่อันนี้ลาลาฟอลนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดิน ไป น้ำตกมูลาอะไรสักอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วไปเดินกันต่อแต่น้ำตกอันนั้นอ่ะก็ต้องเดินไกลนิดนึงนะครับสำหรับลาลาฟอลเนี่ยเดินมาแป๊บเดียวไม่ถึง15 นาทีจากที่จอดรถเราก็จะเดินถึงแล้วนะครับ ก็ ที่จอดรถผมก็อยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกเนี่ย มันก็จะเป็น ห้องน้ำนะถ้าเกิดใครอยากเข้าห้องน้ำก็ขี่อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น เหมือนได้ออกกำลังกายที่เดินวิ่งขึ้นเขามานิดเดียวเอง เหนื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงทุกคน ต้องออกกำลังกายบ่อยๆอยู่นี่อากาศมันหนาวผมไม่ได้ออกกำลังกายอย่างที่บอกไป ดูดิหน้าผา มันแบบ Amazing มากเลยนะหน้าผาเนี่ยมันขึ้นเรียงชันแบบสวยมากเลย นั่นคือน้ำตก ไปดีกว่า รอบนี้จะต้องเดินไปให้ไกลเท่าที่จะไกลได้เลย ผมเจอหน้าผานะก็เลยแวะเดินลงมาดูนิดนึง ต้นไม้อยู่ริมผาเลย ใหญ่มาก นั่นก็น้ำตกเดี๋ยวพาลงไปดูนิดนึงว่า จะเจออะไรสวยๆหรือเปล่า ฝั่งนู้นก็ดูเหมือนจะมีทางเดินด้วยนะ สรุปเราควรจะไปฝั่งไหนเนี่ย นู่นนะครับก็คือ หน้าผา ไม่มีทางเดินลงแล้วก็คือใครอยากไปก็ต้องผจญภัยนิดนึง ไปกันต่อ แวะกินน้ำก่อนทุกคน ข้างล่างนี่ก็คือ แหล่งน้ำนะที่น้ำตกมันไหลลงมาน่าจะมาลงอยู่รวมกันในนี้นะครับทุกคน ในประเทศออสเตรเลียมันแห้งแล้งมากนะครับ คือ แดดมันแรงมาก แต่เราจะไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับอากาศมันเย็นแต่ว่า ค่า UV มันสูงกว่าบ้านเราเยอะนะครับก็ คนที่นี่เลยเป็นมะเร็งผิวหนังกันเยอะเพราะเขาชอบทะเลชอบตากแดดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ไปไหนมาไหนก็ควรพกน้ำเยอะๆนะครับในออสเตรเลียเพราะมันแห้งแล้งเดินไปนิดเดียวเนี่ยคอจะแห้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต Border นะครับ border เราก็กำลังจะเปิดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ก็ นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเรา vaccinate 2 โดสนะครับ มากกว่า 80% นะครับ เขาก็จะเปิดให้นักเรียนต่างชาติเข้ามานะครับแต่นักเรียนจะมาก่อนแล้วก็พวก citizen พลเมืองเขาเนี่ยจะกลับมาก่อนนะครับ อย่างวีซ่าอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีนะครับยังจะตามมาทีหลังแต่นักเรียนกับพลเมืองของเขาเนี่ยจะได้กลับเข้ามาก่อน ก็ น่าจะประมาณกลางเดือน November นะครับน่านิวเซาท์เวลส์น่าจะเปิดก่อนแล้วนะครับก็มันมีกฎอยู่ว่า ในแต่ละรัฐนะครับ ถ้า ได้รับ2โดสก่อนเกิน 80% ก็จะได้กลับเข้ามาก็จะปล่อยให้นักเรียนต่างชาติเข้ามานะครับตอนนี้นะครับ New South Wales กับ Victoria เนี่ยก็ First Dose เนี่ยเกิน 80 กันไปแล้วนะครับแต่ Second Dose เนี่ยของ New South Wales อยู่ที่ประมาณ 60 Victoria อยู่ที่ประมาณ 50 นะครับซึ่งเขาคาดเดาว่าอีกประมาณ2 week นะครับหรือว่า November กลางเดือนนะครับไม่ใช่2 week ประมาณนั้นนะครับก็ New South Wales เนี่ยจะปล่อยให้นักเรียนเข้ามาแล้วน่าจะตามมาติดๆของวิกตอเรียน่าจะตามมาติดๆภายในระยะเวลา2 week นะครับน่าจะเปิดพอๆกัน ก็นั่นแหละครับก็คือข่าวดีก็คือ border เราจะเปิดให้นักเรียนเข้ามาแล้วก็เตรียมตัวกันดีๆนะครับทุกคน แล้วก็จะเห็นวิวข้างหน้า อยากลงไปที่แหล่งน้ำจริงๆเลยไม่รู้ว่าทางมันจะพาเราไปข้างล่างหรือเปล่านะ เดินไปกันต่อ ทุกคนเราเจอบุ้ง น่าจะคันน่าดูนะเนี่ยถ้าโดนเนี่ย ไปไหน ไปไหน
ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับ แต่ว่าจำนวนประชากรเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ แค่ 25 ล้านคนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเราเนี่ยก็คือจะเล็กกว่ามากนะครับ แล้วก็มีประชากรเนี่ยประมาณ 70 ล้านคนนะครับ ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีสีประจำชาติเป็นสีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยเพราะว่าแผ่นดินของออสเตรเลียเนี่ยปกคลุมไปด้วยหญ้าที่มีสีเขียวและสีเหลืองนะครับทุกคน ประชากรที่นี่ก็จะพักอาศัยกันอยู่ตามชายฝั่งทะเลนะครับ สังเกตว่าเมืองใหญ่ๆของเขาเช่นซิดนีย์เมลเบิร์นบริสเบนอะไรพวกนี้จะติดทะเลหมดเลยนะครับ เพราะกลางประเทศเนี่ยจะเป็นทะเลทรายนะครับ เป็นพื้นที่ที่ใช้การไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะทำเหมืองกันนะครับบริเวณนั้น
ตอนนี้เราก็เดินทางมันลาดลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะเป็น ทางที่จะใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะเนี่ยทางมันลาดลงไปเรื่อยๆ ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะครับ ถึงแล้วครับทุกคน โอ้ สูงน่าดูนะ ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้ ไปกันดีกว่า เจอทางลงแล้ว นั่นไง พร้อมยังทุกคน เราถึงแล้ว โอ้ เป็นระเบียงให้ดูนะครับ แต่ไม่มีทางให้ลงไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้สูงมากนะ เฮ้ย งงนิดนึงอ่ะ น้ำมันไหลแล้วมันก็ไหลย้อนกลับ ไปทางนู้น แต่น้ำจากฝั่งนู้นมันก็ไหลมาสวนกัน หน้ามันจะไปลงตรงกลางตรง ที่เป็น อ่าวเป็นทะเลสาบเนาะ น่าจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยว ลองเอาโดรนขึ้นตรงนี้หน่อย แต่อาจจะทริกกี้นิดนึงเพราะว่าต้นไม้เยอะ แต่ลองจะเอาโดรนขึ้นตรงนี้
นี่ก็เป็นจุดสิ้นสุดของทางเดินมาน้ำตกแล้วนะครับ ก็ไม่มีทางเดินไปต่อลงไปอ่างเก็บน้ำนะครับทุกคน วิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ ผมขอขอบคุณที่ติดตามวิดีโอของผมนะครับ แล้วก็ดูมายันจบนะครับ แล้วก็เราจะเจอกันในวิดีโอหน้าเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ